นัตตี้จะพาไปชมว่า Widebody เนี่ยเป็นแบบไหนคะจะเป็นชุดหน้าแบบ F หนึ่งห้าศูนย์ ไฟ mustang แบบเต็มระบบสกู๊ปฝากระโปรง Widebody คือทางด้านข้างของตัวรถนะคะ ยางนะคะออฟโรดขอบ ยี่สิบ ยกสูงให้กับลูกค้า สอง นิ้ว ตัวนี้จะเป็นบันไดเหล็กนะคะของ แอล เอ็ม สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับนัตตี้เช่นเคยนะคะ ที่ Channel นะคะ M&N FORD นะคะ วันนี้นะคะนัตตี้จะพามาชมเป็นตัว สี่ ประตูยกสูงตัวเริ่มต้นนะคะ จะเป็นในรุ่น XL Plus นะคะ จะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้น ราคานะคะของเขาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะคะสำหรับในรุ่น XL Plus จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะดีเซล สองจุดสอง ลิตรนะคะ แรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะพาไปชมว่า Widebody เนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ แล้วแต่งออกมาแล้วนะคะ หล่อขนาดไหนคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ Channel M&N FORD นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งทางด้านนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนัตตี้ค่ะ ไม่รอช้าค่ะ ไปรับชมกันเลย เริ่มจากทางด้านหน้านะคะ จะเป็นชุดหน้าแบบ F หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ ตัวอักษรฟอนต์นะคะ FORD ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกันกับสีบรอนซ์เงิน ซึ่งให้เข้ากันกับสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่ก็จะไม่กลืนกับสีของตัวรถมากจนเกินไปนะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ทั้ง สาม ดวงเลย ในตัวของหน้ากระจังเนี่ย ตรงนี้จะทำเป็นสีดำด้านนะคะทำให้รถดูดุดันมากยิ่งขึ้น ในส่วนของตัวชุดหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ จะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ตัว C นะคะ ตรงนี้เลย สีขาวๆตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวกันชนหน้ามาในแบบนี้เลยนะคะ อ่า เรามาดูในส่วนของไฟ ตัวนี้จัดเปลี่ยนนะคะทำไฟให้กับลูกค้าเป็นไฟ mustang แบบเต็มระบบเลย ลูกค้าจะสังเกตว่าเต็มระบบนะคะ มีอะไรบ้างอ่าตัวนี้จะเป็นไฟสามขีดนะคะของ Mustang แล้วก็เป็นไฟ Daytime Running Light นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นไฟวงแหวนที่เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ตรงดวงตากลมๆตรงนั้นเลยนะคะ จะเป็นทำให้ทำสีให้กับลูกค้าเป็นสีน้ำเงินนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้อยากได้สีน้ำเงินสีแดงนะคะ จัดให้ได้หมดเลย ตัวนี้พอใส่ขึ้นไปแล้ว พอใส่ไปแล้วนะคะ จัดแต่งให้ไปแล้วนะคะ จะดูว่าสวยนะคะ แล้วก็เข้ากับตัวรถด้วย ตัวนี้ยิ่งตอนกลางคืนนะคะ ยิ่งจะสวยมากยิ่งขึ้นเลย มาดูในส่วนของทางด้านฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้จัดติดตั้งให้กับลูกค้าเป็นสกู๊ปฝากระโปรง ตัวนี้จะเป็นทรงสูงนะคะ จัดทำสีให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้าน ตัดกันกับสีบรอนซ์เงินนะคะ เพื่อให้เข้ากันกับตัวกระจังทางด้านหน้านั่นเองนะคะ อ่า แล้วก็ในส่วนของไฟที่จัดแต่งไฟ mustang ให้กับลูกค้าแล้วใส่ตัวครอบไฟให้ด้วยนะคะ เป็นสีดำด้าน เดี๋ยวเรามาชมทางด้านข้างกันดีกว่าค่ะ ทีนี้จะกำลังจะเข้ามาสู่ในส่วนของ Widebody ที่เป็นสไตล์อเมริกาแล้วนะคะ ตัวนี้ Widebody คือทางด้านข้างของตัวรถนะคะนัตตี้จะทำเป็นโป่งข้างให้ตัวนี้ จะใหญ่ออกจากตัวรถมานะคะ ประมาณ สอง นิ้ว ซึ่งลูกค้ามองแล้วจะเหมือนมิตินะคะ กับขนาดจะคล้ายๆ แล้วก็จะเหมือนของ Raptor เลยตัวนี้ค่ะทำให้ตัวรถดูใหญ่แล้วก็บึกบึนมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของคิ้วล้อตรงนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อในแบบของ Raptor เช่นกันค่ะอ่าถึงจะเป็นสี่ประตูตัวเริ่มต้นแต่แต่งออกมาแล้วก็เท่นะคะ แล้วก็ดูมีราคามากเลยนะคะสำหรับคันนี้ มาในส่วนของตัวแม็กยางนะคะ ตัวนี้จัดเปลี่ยนให้กับลูกค้าเป็นแม็กยางนะคะออฟโรดขอบ ยี่สิบ นะคะ ตัวแม็กนะมีให้ลูกค้าเลือกหลายลายเลย แต่สำหรับคันนี้นะคะลูก สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกมาเป็นแม็กสีดำเงานะคะ แล้วก็ตัดกับสีแดงนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบว่า แม็กเด่นๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของซีรีส์ยางนะคะ จะอยู่ที่ สองหกห้า ห้าสิบ นะคะ อาร์ ยี่สิบ เป็นยางของมอนเตอร์นะคะ ยาง เอ ที ก็คือยาง all terrain นั่นเอง ลูกค้าสามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางลุยเลย ลูกค้าสังเกตดูตรง ตัวดอกยางนะคะ ดอกยางเขาจะมีขนาดใหญ่ แล้วก็ตัวยางเขาจะมีขนาดที่กว้าง สำหรับคันนี้นะคะ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนแม็กยางให้กับลูกค้าเพียงเท่านั้นนะคะนัตตี้จัดยกสูงให้กับลูกค้า สอง นิ้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตรงตัวปีกนกเนี่ยค่ะ สีแดงๆตรงนี้เลยนะคะ เป็นของ Pro Fender นะคะ ตัวนี้ยก สอง นิ้วให้ทั้งทางด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ กระจกมองข้าง จัดติดตั้งให้เป็นครอบกระจกมองข้างแบบมีไฟนะคะ ตรงไฟแถวบนตรงนี้เลยจะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี ขณะที่ลูกค้าเปิดไฟหรี่ไฟตัวนี้จะติดด้วยค่ะ แล้วก็ตัวครอบนะคะ เขาจะมีไฟส่องสว่างทางเดินให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นเบ้ารองมือเปิดสีดำด้านนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยบางทีลูกค้าใส่แหวนนะคะ ก็จะไม่ไปคูดกันกับสีของตัวรถนั่นเอง คิ้วกันสาดจัดติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นจัดติดตั้งให้เป็นคิ้วกันสาดศูนย์เลยนะคะ ฟิล์มคันนี้ติดตั้งให้กับลูกค้าเป็นฟิล์มลามิน่ากาเซียเซรามิกนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน มาดูในส่วนของทางด้านบนนะคะ ตัวนี้จัดติดตั้งให้กับลูกค้าเป็นราวหลังคานะคะ สีดำทั้งชิ้นเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นราวหลังคาที่ติดตั้งให้ ดูเท่ขึ้นนะคะ แต่ไม่สามารถที่จะไปห้อยโหนได้จริงนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกมาเอาแบบว่าให้รถดูแบบลายเบาๆก็พอค่ะ ลูกค้าเลยเลือกมาเป็นแบบนี้ แต่งด้วยคำว่า Ranger สีขาวนะคะ ซึ่งลายสติกเกอร์เนี่ยนัตตี้มีให้ลูกค้าเลือกอย่างมากมายหลายลายเลย ลูกค้าอยากได้แบบไหนนัตตี้จัดให้ได้หมดเลย อยากได้ในรูปแบบของตัวเองนะคะ หรือว่าจะใส่ชื่อตัวเองเข้าไป นามสกุลของตัวเองเข้าไปตัวนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ มาดูในส่วนของบันไดที่ติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นบันไดเหล็กนะคะของ แอล เอ็ม อ่า ก็มีขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ก้าวขึ้นลงสะดวกสบายค่ะ มาดูในส่วนของทางด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ก็ยก สอง นิ้วให้เช่นกันนะคะ ทางด้านท้าย ลูกค้าสังเกตดูจากที่อ่าตัวของนัตตี้ก็ได้ค่ะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เนาะ รถก็จะมีมิติสูงขึ้น พอเราทำ Widebody ขึ้นไป รถก็จะมีมิติที่ใหญ่ขึ้นและกว้างขึ้นนะคะ ทางด้านท้ายลูกค้าก็ให้แต่งคำว่าสติกเกอร์คำว่า Ranger ติดเพิ่มให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่ให้รถดูโล้นจนเกินไปนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ติดตั้งให้ลูกค้าเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ตัว C นะคะ ตัวนี้โคมไฟก็จะรมดำด้วย ตัวนี้ไฟพอใส่แล้วเปิดไฟตอนกลางคืนนะคะ ไฟท้ายรถเราดูสวยมาก ในส่วนของกระบะ liner จัดติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ก็ช่วยกันรอย ตัวนี้ก็จะเป็นพวกไฟที่เราถอดออกนะคะ เราก็จะคืนให้กับลูกค้า ต่อมานะคะ ตรงนี้จะเป็นครอบฝาปิดกระบะท้ายนะคะ ตัวอักษร ford ตัวใหญ่ๆ ตัวนี้ทำขึ้นมาให้เป็นสีขาวนะคะ ลูกค้าอยากได้ทางด้านท้ายเด่นขึ้นนะคะ ก็เลยจัดทำให้เป็นสีขาว ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยด้วยเช่นกันนะคะ มาดูในส่วนของกันชนท้ายนะคะ กันชนท้ายตัวนี้จะเป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ ของยี่ห้อ ที ที เอ็น ค่ะ แล้วก็ตรงกันชนนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวกล้องมองหลังนะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้า ซึ่งจะไปเชื่อมต่อกับตัวหน้าจอ Android ที่จัดเปลี่ยนให้กับลูกค้าทางด้านในรถนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันภายในของห้องโดยสารนะคะ ว่าคันนี้จัดเปลี่ยนอะไรให้กับลูกค้าบ้าง และติดตั้งอะไรให้กับลูกค้าบ้างค่ะ มาดูในส่วนของภายในของห้องโดยสารนะคะ ตัวเบาะนะคะนัตตี้จะทำให้กับลูกค้าเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกสีได้นะคะ อยากได้เป็นสีไหน แต่ซึ่งคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็ให้แต่งคลิปสีแดงนะคะ เพื่อให้เบาะเราดูโดดเด่นขึ้นนะคะ ถ้าดำล้วนไปมันก็จะดูกลืนกันไปเนาะ แล้วก็แต่งได้แต่งด้วยด้ายสีแดงนะคะ ตัวนี้ในส่วนของหน้าจอ เดี๋ยวพาดูในส่วนของหน้าจอก่อนนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนให้กับลูกค้าเป็นหน้าจอ Android นะคะ แบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้วนะคะ ตัวนี้เรียกง่ายๆเลยว่าเหมือนเรายกแอปพลิเคชันที่หน้าจอโทรศัพท์อะค่ะ มาไว้ที่หน้าจอตัวนี้เลย ลูกค้าสามารถดู YouTube ได้ด้วยนะคะสำหรับหน้าจอตัวนี้ แล้วก็จอเมื่อกี้นะคะ ที่นัตตี้แจ้งว่าติดกล้องหลังให้กับลูกค้านะคะเวลาลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังค่ะ ก็จะมาขึ้นที่หน้าจอตัวนี้ด้วย เราจะมองเห็นเลยว่าข้างหลังมีเด็กไหมมีวัตถุไหมนะคะ แล้วก็ติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถให้กับลูกค้าด้วย แต่ตัวนี้พอดีว่าเราจะรอนะคะนัตตี้จะรอให้ฟิล์มมันเซ็ตตัวอีกนิดนึงก่อนอีกสักสองวันถึงจะค่อยติดให้กับลูกค้าก็เลยเอาห้อยไว้แบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะพาดูนะคะ ห้องโดยสารทางด้านหลังนะคะว่ารถกระบะฟอร์ดเราเนี่ยมีความกว้างและนั่งสะดวกสบายแค่ไหนนะคะในส่วนของห้องโดยสารทางด้านหลังนะคะนัตตี้ก็จัดทำเบาะหนังให้กับลูกค้าเช่นกันนะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็แต่งด้วยสีแดงนะคะ ตัวนี้ถ้าถ้าลูกค้าสังเกตนะคะ ภายในของห้องโดยสารนะคะ ของ Ranger เราอะค่ะ จะมีขนาดที่กว้างนะคะ นั่งสะดวกสบายกันเลยทีเดียว ลูกค้าที่ตัวสูงๆนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าหัวเข่าจะชนนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ทางด้านข้างของประตูนะคะ ก็จัดทำหนังให้ด้วยเช่นกันค่ะ เป็นหุ้มหนังเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสไตล์การแต่งแบบแนวอเมริกาแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบสไตล์การแต่งแบบนี้นะคะ หรือชอบสไตล์การแต่งแบบไหนนะคะ ดูรีวิว YouTube นัตตี้แล้วสามารถแคปรูปนะคะ แล้วก็ส่งมาให้นัตตี้ที่ทางไลน์ได้เลย เดี๋ยวนัตตี้จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ ทางด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะคะ แล้วก็ลิงก์ไลน์นะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะจะทิ้งไว้ให้ เบอร์โทรนะคะของนัตตี้จะเป็น ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง สอง แปด แปด เจ็ด นะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะทิ้งไว้ทางด้านบนนี้เลย แล้วก็ง่ายๆเลยนะคะ ลูกค้าสามารถหยิบโทรศัพท์สแกน คิว อาร์ Code ทางด้านข้างนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นลิงก์ไลน์นะคะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางจะเป็นเพจ Facebook ของนัตตี้เองนะคะ ชื่อว่า M&N FORD ชื่อเดียวกันกับ Channel M and N Ford เลยค่ะ ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม การทำงานของนัตตี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะทิ้ง location ของโชว์รูมไว้ให้ด้วยนะคะ ทางด้านล่าง จะเป็น Ford Auto Gallery Pathumthani โชว์รูมที่มียอดขายอันดับ หนึ่ง ถึง ห้า ปีซ้อนกันเลยทีเดียวลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะ ในเรื่องของการดูแลการบริการจากนัตตี้นะคะ ยังไงวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิว เจ้า Ford Ranger นะคะ XL Plus ไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นรีวิวรุ่นไหนชุดแต่งแบบไหนนะคะ ลูกค้ากดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ